เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวไปไหนเบนไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบนถอย โมโหโมโหโมโหแล้วสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆสวัสดีเน่งๆสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผม เดี๋ยวนะครับผม เรามีคนสายหนึ่งคนยกมือหน่อย ยกมือหน่อย ไปไหนมา ไปกินข้าวอะไรเอ็งเพิ่งกินเมื่อกี้เอง ยกมือหน่อยได้ยกมือหน่อย นี่สายตลอด นี่นะครับน้องศักดิ์คือพี่ยอดนะครับพวกเราทิ้งพี่ยอดมานะครับ ไป มา เฮ้ยลงน้ำก่อนเลยปะโอ้มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ เจ๊กทักบอยเดียวคือไหม ทักบอยเดียวคือไปกัดแก๊กไปแสดงไป นนทางนู้นเดี๋ยวนะครับผม ยกมือนะครับยกมือหน่อยยกมือนะครับ บอพลอยนะครับบอพลอยวิ่งมานะครับบอพลอย เราให้ทำอะไรก็ทำนะครับพวกเขานะครับน่ารักมากนะครับ บอพลอยมาแล้วนะครับบอพลอย ไปพวกเรารีบไปลงน้ำเถอะเขาจะแสดงกันแล้ว เรายิ่งไม่ทันฉากแรกกับเขาอยู่ด้วยมา แจงมา แจง จวก มาไปกับบอพลอยก็ได้ปะยืมให้ มาเอ้า เอ๊ะถ้าไม่พาน้องมาก็ไม่มาเนาะ มาวันนี้ไปกับน้องนะครับผม น้องบอพลอยนะครับบอพลอย เฮ้ย ช้างเน่งเป็นช้างนนดินแดง น้ำโชคไม่มานะครับน้ำโชคเหมือนกับจะถ่ายทองนะครับน้ำโชค อดเห็นควานต้นเลยนะครับวันนี้ มาทำไมมันอร่อยแค่เยอะหญ้าตรงนี้นี่มันอร่อยอร่อยเลย ก็จะเห็นมากันบ่อยๆนะครับผม ยายแสงดายองเยอะเว้ย ป่ะมันจะถึงเวลาแล้วนี่เยอะ เฮ้ย เอ็งไม่ได้ลงไม่ได้รีบอะไรกับเขาเลยแจงนี่ เดี๋ยวเราบ่ายแล้วโชว์เตะบอลเองนะครับผม แมปถูต้นไม้ไปเมียบ เมียบเอาสักทีสักนิดสักนิด พอมีแรงนะครับผม โอ้ย พอมีแรงนะครับพอมีแรง ว่าน้องเขาถอนหญ้าให้น้องบอพลอยกินอยู่นะครับ อันนี้พี่พศของแท้นะครับช้างนวลดินแดงนะครับผมกล้วยกี่มันปล่อยนี่นะกลางระไว้กี่ ฮะ อ้วนมากนะครับยุบแจง หญ้านี่กินอยู่ท้องมากนะครับหญ้ามัดนะครับผม ถูอีกต้นนะครับ เขายังชั่วหรือยังแจง เดี๋ยวก็เดี๋ยวนะ เฮ้ยมุดจีน่าคลั่งไว้แจง คิดว่าอยู่บ้านเองหรือไงเนี่ย เดี๋ยวขอเดินก่อนนะครับ เอ้า แล้วมันไปแซงดาบกี่ กินข้าว2 ครั้งแล้วนะครับ วันนี้ ตอนแสดงเสร็จกิน1 ครั้ง แล้วก็ไปกินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จะไม่ให้อ้วนได้อย่างไรนะครับผม ดู อย่ายืนอย่ายืนขอร้องอย่า ยืน อย่ายืนนะอย่ายืน นั่งนี่นั่งก็ดีแล้วนั่งก็ดีแล้ว ตัวยืนเอ็กท่านะครับผม ตอนนี้พี่ยอดเหมือนจะเล็กกว่าน้องศักดิ์แล้วนะครับตอนนี้ อีเจวาลาเอง
บุมด้านรอบไปก่อน
ฉีดเลยฉีดเลย ไอ้แสดงไอ้แสดง ผมจะบอกว่าจุ๊บแจงเป็นแสดงนะ เฮ้ย เอ็งเป็นอะไรทำไมเอ็งชอบจังเลยนี่ฮะ มา มันจะลงน้ำไม่เสร็จเนี่ย ดูไอ้ มาจุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
หนาวบอกมานี่มันหนาว
มาเฮ้ย เฮ้ย นี่ ชอบให้เขามาแย่ๆนะครับผม
มานี่แล้วมันหนาวมันหนาวเยอะเยอะ
นี่
มาเร็วมาเร็ว หนาวนั่น
เห็นนิ่งๆไม่ใช่อะไรนะครับคิดอยู่นะครับ
อาบครึ่งนึงพอแล้ว
ว่าจะไปทางไหนนะครับ
อาบครึ่งเดียวก็พอ
จุ๊บแจงมันคิดอยู่นะครับมันจะไปยกขี่ไอ้
ครึ่งเดียว
จะไปเชื่อตามมัน นี่มันชอบ
ครึ่งเดียวนะเข้าใจไหม
ชอบไม่อาบน้ำนะครับอาบน้ำแล้วยัง อ่ะไม่อาบน้ำมากี่วันแล้วนี่ นะ เดี๋ยวนะครับผมไม่อาบน้ำมากี่วันแล้วนี่ เอ็งนั่นแหละ
อาบน้ำเมื่อวานอาบนะ
บอเสือ
อาบจริง
บอเสือบอเสือบอเสือ
โอ้ยอดโอ้โหอยู่
โอ้ยยังของมัน
โอ้โห แค่ให้ดูโอ้ย
ปะเราไปฉากแรกก็ได้มะ
อาบน้ำครึ่งตัว
เราจะเดินไปให้ทันฉากแรกนะครับผมเจ๊
ยอดยังไม่อาบเลย
เดี๋ยวเราค่อยไปอาบทีหลังนะครับเอาแค่นี้ก็
ยอดยังดังเลยเนี่ย
ณบัดนี้นะครับผม นั่น ดิบเด้อจะไม่ดิบเด้อ
ดิบ
นี่เตรียมตัวดิบแล้วนะครับอุ้ย
ดิบ
อาบแค่นี้ก็พอนะครับผม
อาบครึ่งตัวนะครับช้างด่าง
อาบพอมีแหงนะครับ ดีเลยเฮ้ยเองดูน้องเขายืนให้เขาอาบน้ำดูสิเรียบร้อยไม่เหมือนเองเองเป็นพี่เขาทำไมเองอาบน้ำได้แค่นี้ล่ะ เว้ย ไป พบช้างด่างนะครับผมอันนี้ช้างไม่อาบน้ำบวกกับควานไม่อาบน้ำนะครับ อย่าไปให้ท่านช้างหนึ่งเร็วๆ เฮ้ย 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 โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บบรรยากาศตอนแสดงมาให้ชมอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ
รองเท้าในห้องบอกเนี่ยลูกสาวตัวเข้าอีกห้องเนี่ย รองเท้าตีเข้า
เดี๋ยวว่า
ต่อไปครับน้องจุ๊บแจงครับเดี๋ยวนี้ออกทีวีบ่อยๆครับจุ๊บแจงเนี่ย สงสัยว่าทาง หลายๆค่ายช่องทีวีก็คงจะบอกทุกวันแหละอ้าวลงจากไหนขออนุญาตลงในช่องทีวี
โอ้ ยไป
ไม่เข้าเลยครับ แจง
ได้กักตัว ฝ่าบ่
ไอ้มวนกักตัวเลยมูลวุ่นเลยนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวไปไหนเบนไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบนถอย
มามามา
ถอยถอย
เรื่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปสวน
เบนเบน เฮ้ยผิดซอยผิดซอยเออไปบ้านเองเฮ้ย เฮ้ย ไม่กินนะ เอ้ย เฮ้ย เอ้ยผิดซอย ว่าไงโอ้ย โอ้ยโอ้ยเออโอ้ย โอ้ยเลี้ยวยี่ต้นเอาจื้อเลยปากเอง ว้า เลี้ยวกี่โก้อยู่จี้นะพวกเรา โอ้ย โมโหโมโหโมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้วโมโหแล้ว เดี๋ยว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  เออ เออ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  เออ เออโอ้ย มันจะโวยวายอะไรแรงแท้แจงฮะ ฮะทำไมหนูโวยวายแรงแท้ลูกเอ้ย โอ้ ให้ไปตรงจะเลี้ยวขวาเลยนะเองนี่ ถอยไอ้จีน่าคือ ถอยมาเลย แน่แน่ยังอีกเอาเอา โอ้ มามาอุ้ย อุ้ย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  เฮ้ย มันสุดๆแล้วแจง โอเคครับผมปะ โอ้ยเหยียบอะไรอีกนั่น โอเคเดี๋ยวไปพักก่อนนะครับผมที่ย่านะครับเดี๋ยวเราจะมาตอนเย็นนะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม